ราคาปุ๋ยล่าสุด ปุ๋ยเคมียูเรีย เรามาติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียล่าสุดในวันนี้กันนะครับ ซึ่งในส่วนของสถานการณ์ราคาปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าผันผวนพอสมควรนะครับ มีในเรื่องของผลกระทบและปัจจัยหลายๆด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศนะครับ หรือตลาดโลกก็ส่งผลนะครับทำให้ราคาปุ๋ยมีปรับเพิ่มขึ้นนะครับ บางสูตร แล้วก็มีปรับลดลงบ้างนะครับ ส่วนโดยภาพรวมนะครับ ก็ยังถือว่าคงที่ในราคาที่ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ส่วนราคาปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังได้ตามตารางราคาปุ๋ยตามนี้เลยครับ สำหรับตารางราคาซื้อขายปุ๋ยเคมีนะครับ ที่ได้มีการสรุปให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบกันนะครับในส่วนของสถานการณ์ราคาปุ๋ยในช่วงนี้ ก็เป็นราคาจากทางสหกรณ์การเกษตรนะครับ ตามพื้นที่นะครับ ที่ได้มีการแจ้งราคาไว้ แล้วก็ในส่วนของห้างร้านต่างๆนะครับ ในแต่ละเขตพื้นที่ รวมถึงทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่ได้มีการส่งข้อมูลราคาปุ๋ยที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ในแต่ละพื้นที่ให้กับทางผมได้รวบรวมนะครับ และสรุปให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละสูตรกันเลยนะครับ ยี่ห้อปุ๋ยตากระต่ายบินสูตรปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า บาท จนถึง แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีปรับลดลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อกระสอบราคามีปรับลดลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบ และสูตรปุ๋ย สิบหก แปดแปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาท จนถึง แปดร้อยยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีปรับลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทต่อกระสอบ และสูตรปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง เก้าร้อยสิบ บาทราคาปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกระสอบ ยี่ห้อปุ๋ยตาหัววัวคันไถนะครับ สูตรปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาท และราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท จนถึง เก้าร้อย บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิม และสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อกระสอบราคามีบวกเพิ่มนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบหก แปด แปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทจนถึง แปดร้อยสามสิบ บาท ราคามีปรับลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ยี่ห้อปุ๋ยตาม้าบินนะครับ สูตรปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาท จนถึง แปดร้อยแปดสิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีปรับลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันสี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาท จนถึง เก้าร้อยสามสิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ มาดูยี่ห้อปุ๋ยตามงกุฎนะครับ สูตรปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า บาท จนถึง แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิม และสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ยี่ห้อปุ๋ยตารถเกษตรนะครับ สูตรปุ๋ย สิบหก แปด แปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อย บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาท จนถึง แปดร้อยยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อย บาท จนถึง เก้าร้อยสิบ บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิม ยี่ห้อปุ๋ยตานกปากห่านนะครับ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท และสูตรปุ๋ย สิบหก แปด แปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ บาท จนถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิม สำหรับยี่ห้อปุ๋ยตาท็อปวันนะครับ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ราคามีบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกระสอบ และสูตรปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาท จนถึง แปดร้อยสิบห้า บาทต่อกระสอบ ราคามีลดลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกระสอบ สำหรับยี่ห้อปุ๋ยตายาร่านะครับ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท จนถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิม สูตรปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อกระสอบ ราคายังคงที่เช่นเดิมครับ สำหรับสารกำจัดวัชพืชนะครับ ยี่ห้อไกลโฟเซต สี่สิบแปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จนถึง สี่ร้อยแปดสิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิม และยี่ห้อกูโฟซิเนต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จนถึง สี่ร้อยแปดสิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิม ในส่วนของยี่ห้อ Softmate นะครับ สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ บาท จนถึง เก้าร้อยสามสิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิม สำหรับสูตร สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของราคาปุ๋ยเคมีในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากัน เนื่องด้วยระยะทางและค่าขนส่งในแต่ละพื้นที่ใกล้ไกลต่างกันนะครับ ทำให้ในส่วนของราคาปุ๋ยอาจจะมีต่างกันไปบ้าง ในส่วนของราคาปุ๋ยนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นนะครับ เพื่อให้ทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ได้รับทราบถึงต้นทุนในเรื่องของการที่จะวางแผนนะครับ ในการดูแลบำรุงในส่วนของพืชผลทางการเกษตรของท่านขอบคุณทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่ได้นำส่งข้อมูลราคาปุ๋ยนี้นะครับ แจ้งแต่ละเขตพื้นที่ให้กับทางเรานะครับ ได้ทำในส่วนของราคาปุ๋ยนี้ให้กับทางพี่น้องทุกท่าน หากข้อมูลนี้นะครับ มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ทุกท่าน ฝากกดติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับทางคนเล่าข่าวด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ